สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ ช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ น้องหมาพวกนี้นะคะ ไม่ยอมไปอึในป่านะคะ ก็จะมาอึบริเวณลานบ้านของเราที่โล่งๆนะคะทำให้สกปรกแล้วก็ ดูไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาช่วยกันนะคะกำจัดและป้องกันนะคะ ไม่ให้น้องหมาของเรานะคะอึเรี่ยราดบนพื้นปูนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่หน้าฝนหมดไปใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ลืมที่อึของเขาใช่ไหมคะ เขาก็จะมาอึอยู่บนพื้นปูนที่เกลี้ยงๆกว้างๆของเรานะคะ ไม่ยอมไปอึในป่าในพงหญ้าอีกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาป้องกันนะคะ วิธีป้องกันไม่ยากเลยนะคะ รับรองนะคะ วิธีนี้นะคะ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับรองได้เลยนะคะ เพราะว่าลองทำที่บ้านแล้วนะคะ ถึงนำวิธีนี้นะคะ มาบอกกับเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาแบบนี้น่ารักแบบนี้นะคะ ดื้อไม่ใช่เล่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าวิธีป้องกันไม่ให้น้องหมานะคะมาอึเรี่ยราดบริเวณพื้นบ้านพื้นลานของเรานะคะทำยังไงไปค่ะ เพียงแค่มีเจ้าสิ่งนี้นะคะ เพียงขวดเดียวนะคะ สิ่งนี้ก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ เราแค่มีน้ำส้มสายชูเพียงแค่ขวดเดียวนะคะ สามารถป้องกันและไล่ไม่ให้น้องหมานะคะ มาอึบริเวณลานบ้านเราหรือในพื้นที่บ้านเราได้นะคะ เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เจอปัญหานะคะ เพียงนำตัวนี้นะคะไปฉีดบริเวณที่น้องหมานะคะ ชอบมาอึหรือว่ามาถ่ายไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการนั้นทำยังไงบ้าง ถ้าเราจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ เน้นนะคะ ขวดนะคะจะต้องเป็นรูแบบนี้นะคะ เอาที่เป็นรูเล็กนะคะ ถ้าเป็นรูใหญ่ใช้ไม่ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะลดต้นทุนไปมากๆนะคะ เพื่อนๆก็ไปซื้อแบบแกลลอนใหญ่ได้เลยนะคะ ประหยัดมากเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาใส่กระป๋องน้ำเปล่านะคะ เจาะรูแค่นั้นนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ วิธีการใช้นะคะ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะคะ เราก็ฉีดไปเลยนะคะ เพื่อนๆบริเวณลานหรือพื้นปูนนะคะ เห็นไหมคะ ที่น้องหมานะคะ ชอบอยู่ชอบถ่ายชอบอึนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองได้ผลนะคะ เราก็ฉีดไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดไปบริเวณที่น้องหมาชอบมาถ่ายนะคะชอบมากเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า กลิ่นของน้ำส้มสายชูนั้นแรงนะคะสามารถไปกลบกลิ่นอึหรือกลิ่นที่น้องหมาถ่ายไว้นะคะเขาจะมาถ่ายบริเวณที่เขาถ่ายประจำเพราะเขาจะจำกลิ่นได้นะคะพอเราใช้น้ำส้มสายชูฉีดไปแล้วนะคะรับรองนะคะกลิ่นพวกนั้นก็จะหายไปนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะมีพื้นที่ที่กว้างกว่านี้นะคะเราใช้กระป๋องฟอกกี้ฉีดก็ได้นะคะหรือเครื่องฉีดพ่นนะคะแต่ว่านะคะปริมาณการใช้เราอาจจะเออผสมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยก็ได้นะคะเพื่อ ประหยัดลงไปอีกนะคะเพราะว่าตัวนี้แรงนะคะแล้วอย่างนะคะตัวนี้ใช้นะคะเดือนหนึ่งเราใช้สักสองครั้งหรือถ้าเพื่อนๆนะคะลองดูนะคะเดือนหนึ่งอาจจะอยู่ได้นะคะสำหรับน้ำส้มสายชูนะคะ สูตรนี้นะคะขอบอกนะคะได้ผลนะคะน้องหมาไม่กลับมาอึมาถ่ายบริเวณบ้านหรือลานของเราอีกนะคะเขาก็จะไปถ่ายบริเวณที่ของเขานะคะค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับการป้องกันและไล่ไม่ให้น้องหมามาอึมาถ่ายบริเวณบ้านของเรานะคะด้วยสูตรน้ำส้มสายชูนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะน้ำส้มสายชูแค่ขวดเดียวนะคะสามารถป้องกันและไล่ไม่ให้น้องหมามาถ่ายบริเวณบ้านของเราได้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ